เราจะสัมภาษณ์ผู้ถูกรักษา
อ่ะขึ้นมากัน
รู้สึกยังไงบ้างครับ
จับไปสองท่าแล้ว
โล่งครับ สบายตัวครับผม
หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
โล่งโล่งขึ้นครับผม
อยากจะมีหลายท่านอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ว่าที่พระอาจารย์ให้ยกมือเหมือนว่าเช็คมือเช็คขานี่เช็คเพื่ออะไรครับ
คือว่าก่อนทำเนี่ยเหมือนกัน เราต้องมีการ มีการอะไรนะตรวจกำลังกำลังก่อนว่าหลังกับอันเนี้ยมันต่างกันยังไงถ้าข้างที่เราทำไปแล้วมันจะมีกำลังระบบประสาทสั่งงานระบบไหลเวียนเลือดระบบอะไรมันจะ คล่องตัวอ่ามันก็จะ อะไรนะมีกำลังแต่ข้างที่ยังไม่ได้จัดเนี่ยมันยังเส้นอะไรนะระบบประสาทการสั่งงานการเลือดไหลเดินไม่ดีมันก็จะอ่อนแรงหน่อย
อ๋อ การไหลเวียนนะครับนะครับทั้งแขนทั้งขาทุกท่านก็ได้เห็นแล้วครับว่าทำไมเราเช็คหลังจากที่ทำการปรับแล้วก็เมื่อกี้ว่าสัมภาษณ์น้องเขาแล้วว่ารู้สึกเอาอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงครับ
สบายตัวครับ
ก็ยังเหลืออีกท่าน
เพราะว่าบางท่าเนี่ยบางครั้งอย่างท่านอนคว่ำมันไม่ได้เต็มที่เนี่ยมันได้บางส่วนบางส่วนก็ไม่ได้บางทีท่านอนหงายมันจะได้เต็มที่ดีแต่บางครั้งมันก็แล้วแต่บางคนบางอาการมันก็เหมาะบางทีเราไปบางที่เราไม่มีเตียงไม่มีอะไรเราก็จำเป็นต้องใช้ท่าพื้นท่าอะไรบางทีมันก็ต้องปรับ ตามสภาพตามสถานการณ์อะไรนะ
ครับนั่นแล้วต่อไปก็จะเป็นท่านั่งนะครับ
ท่านั่ง
ครับก็รอรับชมต่อครับ
เอาเอาเป็นหุ่นหมอกิจบ้างไหม
หมอกฤษเชิญครับอ่าหมอกฤษเชิญนะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาหน้าหน้าทางนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว ขามันจะหลุดขามันจะหลุด ขายุบไหมด้านนู้นไปเอาตั้งใส่ตรงๆงั้นก็เอา
ใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวหมอกิน
ใช่ใช่หมอตัวใหญ่
ขาใหญ่ๆหน่อยนะอย่าเล็กนะ อันอันนั้นหลุดนะ มันลื่นอ่ะ
ได้ไหม
มันมีขยับ
ได้อยู่ครับนั่งครับ
โอเคสามสองหนึ่งพร้อมยัง แบตหมดแล้วมั้ง
แบบนี้หมดเฉยๆไม่เป็นไรครับ